ก็รู้สึกปลื้มใจ ดีใจเป็นอย่างมากที่เห็นพระมา มากมายแล้วก็ญาติโยมก็มากันเยอะ ก็เป็นที่เจริญหูเจริญตาเนี่ยก็ ขออนุโมทนาในบุญในคราวครั้งนี้ เนี่ยก็ขอ อวยพรให้พระเดชพระคุณจงเจริญด้วยอายุวนะ พละมีความสุขมีความ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการนะครับขอให้หลวงพ่อจงเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ ยะถาสัพพิวเร วหาความปรารถนาจงสม ประสงค์เหมือนดังจันทร์เพ็ญ เด่นดวงเต็มวงเหมือนน้ำเต็มเปี่ยมสองฝั่งคงคา เหมือนแก้วมณีที่เนรมิตบันดาลศักดิ์สิทธิ์สมปรารถนา ลาภยศสรรเสริญสุขเพลินอุรา อโรคยาโลคายามีรัตนัต ตยา นุภาเวนะขอ อำนาจพระ ปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวีให้ทุกท่านมี อายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธา ทานศีลภาวนา จงยึดเป็นแก่นสาร ให้หลวงพ่อธัมมชโย จงได้ ถึงนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ เถิด
มหาสังฆทานน้อมบูชาธรรม ตะวันหนุนบุญนำปลื้มใจนิรันดร์กาล มหา สังฆทาน หล่อล้อม ทุกดวงใจเป็นหนึ่งเดียว